เอาว่า เค สวยๆกันเลย แม่ ผมเกือบจะถอดใจไปแล้วนะตอนช่วงสี่ร้อยนะ มับเข้าให้ ปึ๊บ พลังพลูกันไปนะฮะ ปึ๊บ เยเคดอกนี้โอ้โหมาอีกสองร้อยเพลินเพลินและดอกนี้ยิ้มยิ้มแล้ว โอเค ยิ้มเลยยิ้มเลยแบบนี้ยิ้มเลย ยิ้มออกเลยจากทุนหนึ่งร้อยนะโอ้
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love's insanity, why are you my clarity?
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง KingKong สล็อตกันอีกแล้วนะครับผมอยู่กันที่เกมโรม่าเหมือนเดิมนะกระทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับผมจะไปจบที่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ ยาวๆไปนะฮะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เยเคโลเข้าห้าแถวนะจะกันมาสี่ด้วยโอ้โห ปึ๊บโอ้โหมาถึง เยเคโลเข้าอีกห้าแถวแล้วก็ องุ่นอีกห้าแถวเช่นกันนะโอ้โห ต่อด้วยองุ่นอีกโอ้โหมาถึงสาม combo เอาไปหน่อๆนะฮะแปดสิบบาทยิดเคเสียดายนะ bet แค่หกบาทเอง หน้า bet เยอะๆนะ ยาวไปยาวไปนะครับผมนะฮะเยเคโอ้โหโลมาอีกแล้วห้าแถวโอ้โห เพลินๆเลยนะเพลินๆเลยแม่ นะสำหรับเว็บนี้นะเว็บนี้ก็เป็นเว็บตรงนะไม่ใช่เว็บเอเย่นนะเว็บตรงก็จะแตกง่ายแตกดีกว่าเว็บเอเย่นนะ ก็อยากให้มันลองนะลิงก์ทางเข้าอยู่ทางด้านล่างนะ ก็อย่าลืมบอกมาจากช่อง KingKong สล็อตนะเพื่อรับสิทธิพิเศษหรือโปรดีๆอีกมากมายนะจ๊ะนะฮะที่สำคัญนะด้วยความเป็นเว็บตรงนะเว็บตรงจะถอนได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะผมก็ถอนมาเยอะแล้วนะ ก็แต่สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะเออว่ามันจะได้จะเสียนะผมมาได้ก็เยอะนะเสียก็มีนะก็พูดกันตรงๆนะ ยาวไปยาวไปอีกเค เอาว่า โอ้โหเนี่ยแต่มาถึงเนี่ยอุ้ไม่แตกกระจายเลยนะแต่เสียดายตอนที่แตกนี่เบ็ดเราน้อยไปนิด ยาวไปยาวไป เยเคมาว่ะโอ้โห มีคอมโบที่สองตอนว่าองุ่นแม่ไม่มาไม่เป็นไรนะฮะ ยาวไปยาวไปกันต่อไปนะฮะ ฮึบอือหือ โอ้โหนิ่ง โอ้โห นึกว่าจะนิ่ง สี่ free spin ได้ฟันไปสองชับนะ อ่ะนะได้น้อยดีกว่าไม่ได้นะฮะ ยาวไปยาวไป ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆโอ้โห ยิ้มยิ้มไป ฮึบ ลงมามงกุฎได้ไหมโอ้โหไม่ได้ ไม่เป็นไรนะฮะค่อยๆเล่นกันไปนะฮะ เพิ่ม bet ลด bet กันไปเรื่อยๆตามสไตล์โลมานะฮะ อย่าไปอย่าไป เยเค เอาว่ามงกุฎมาปุ๊บมีต่อหรือเปล่า แม่ไม่มีเศร้าเลย ไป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 กันต่อนะฮะเออ โอเค ได้ต่อหรือเปล่า แม่ไม่ได้ต่อเสียดาย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้โหนิ่ง เยเคเอาว่าหาแถวอีกแล้ว มีอีกไหม โอ้โหเสียดายนะฮะโล แม่ อย่าไปอย่าไปเยเคใจกันมานะใจกันมาแล้ว มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า โอ้โหนิ่ง ฟันและหยุดฟันและหยุดไม่ชอบเลยนะแบบนี้ ต่อเนื่องหน่อยเซ เออเอาว่ะมาแล้วนะฮะคอมโบแรกมีอีกหรือเปล่า โอ้โหนิ่งกิ๊บ ยาวไปยาวไปโอ้โห อือหือ จะหมดแล้ว โอเค อึ๊บมีอีกไหมมีอีกไหม อือหือ ฉับนี้เท่าทุนนะยาวไปยาวไปนะ ไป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 เออหุยดอกนี้ โอเคขึ้นมาเป็นร้อยสี่สิบนะฮะยิ้มยิ้มไปนะฮะ เย็ดเคด่าไปชนโอ้โหดอกนี้คืนเลยคืนมาทั้งหมดเลยโอ้โห big win กันไปเลยนะสองร้อยบาทยิ้มยิ้มไปโอ้โห เพลินเพลินนะเพลินเพลิน หมับเย็ดเคเอาว่าทางโลนะใจกันมาแล้วนะโอ้โหมันเริ่มคืนมาให้นะฮะ หมับอือหือ ยิ้มยิ้มไป พลังพลูกันไปนะฮะ ไปต่อไปต่อ ปึ๊บแน่ มาหน่อยลูกมาหน่อยมาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยลูกเอาหน่อย มาเร็วๆ โอ้โหนิ่ง ปึ๊บ เจ็ดเค เอาว่ะโอ้โหลงมาอีกห้าแถวนะพร้อมโล่ด้วยนะ สวยๆเลยดอกนี้ พรางพรูกันอีกครั้งนะ ยาวๆไป ไปกันเรื่อยๆนะต่อเนื่องต่อเนื่องกันไปนะจ๊ะ โอ้โห หมับเขาให้ มีต่ออีกไหมมีต่ออีกไหม เออโอ้โหดอกนี้ เย็ดเคเอาวะ โอ้โหพรังพรู แต่เสียดายฟันน้อยไปนิด น่าจะสักสองสามคอมโบนะ เมื่อกี้สองแล้วล่ะแต่ อยากได้คอมโบเยอะๆนะ เออเสียงหลงเลยกู ยาวไปยาวไป ไปเรื่อยๆนะฮะ <coughs> ขออภัยครับผม ดีคันคอนะไม่ค่อยสบายด้วยนะฮะ เออเอาวะ มับเยเค เออ นั่นแหละแจกันห้าแถวมีต่ออีกไหม แหม่ไม่มานะฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยๆปั้นค่อยๆขึ้นกันไป โอ้โหมาแล้ววะลงมาต่อด้วยแจกันนะเหมือนจะเห็นแบบนั้น มับเขาให้นะฮะมีต่ออีกหรือเปล่ามีต่ออีกไหม โอ้โหนิ่ง ยาวไปยาวไปเออนั่นแหละมาแล้วนะมีอีกไหมมีอีกไหม โอ้โหโอเคองุ่นมานึกว่าเมื่อเมื่อกี้โอ้โหนึกว่าหมดนะ องุ่นยังมานะยังดีครับผม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆนวด เยเคเอาวันโลมานะ โอ้โหห้าแถว สวยๆไป พรางพลูกันอีกครั้ง อือหือ ไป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  ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อยนะฮะ เยเค ดอกนี้แทบทั้งหน้าโอ้โห มาต่อองุ่นนะฮะ มีอีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า โอ้โหไม่มา คราวนี้ก็พลังพลูกันแล้วนะฮะ นี่เอาจริงๆเนี่ยขึ้นห้าร้อยเนี่ยเป็นผมอะผมไปถอดแล้วนะฮะแต่นี่อัดคลิปอยู่นะ <laughs> ก็ เล่นๆกันไปนะฮะถ้าหมดก็หมดกันให้เห็นกันไปนะฮะ ยาวๆไป มับ อือ ยาวไปเรื่อยๆยาวไปเรื่อยๆ เออนั่นแหละมีต่อหรือเปล่าข้างบนจะได้ต่อหรือเปล่า โอ้โหไม่มานะฮะเสียดายเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆปรับเบ็ดลงกันหน่อยนะฮะ เอ๊บแน่ ยาวไป เอ๊บ โอเคโลยังเข้า แหม สักหน่อยไปสักหน่อย ฮึบแม่สวยๆดอกนี้ ยิ้มยิ้มมีอีกหรือเปล่า โอ้โห ทำไมตัวใจกันมาต้องมาด้วยไม่ลงมาเป็นโล่ไปห้าแถวไปเลยวะ เสียดายเสียดายไง ยาวๆไป ค่อยๆนวดค่อยๆไปกันนะฮะ เอาวะ ลงมาถ้าองุ่นท่านแจกันได้ต่อนะ หมับเขาให้นะฮะ มีต่อหรือเปล่าของโบที่สาม โอ้โหมันไม่มา นิ่งอีกแล้ว ไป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  ค่อยๆไปนะค่อยๆไป ไปกันเรื่อยๆนะ เอาจริงอ่ะผมว่าตรงนี้ผมว่าจะถอนแล้วนะ แต่อ่ะไปอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะ มับเขาให้อือหือ โอเคใจกันมาองุ่นได้นะฮะ ไปต่ออีกไปต่ออีก เออ นั่นแหละมีหรือเปล่ามีหรือเปล่า ยาวไปยาวไป ไปเรื่อยๆไปเรื่อยนะฮะเออเยเคเอาว่ะ คืนมาเป็นร้อยเลยนะฮะสวยๆ ไปอีกหน่อยไปอีกหน่อย โอ้โหนิ่ง ไม่สวยแล้วแบบนี้ โอเค ยังได้นะ ได้ฟันนะ มับเขาให้ มีไหม เออโลมาบวยสามลงมาแจกกันเป็นคอมโบที่สี่ด้วยนะฮะ สวยเข้า free spin เข้าแล้วนะมีต่ออีกหรือเปล่า อ่าโลมา combo ที่ห้าเอเคมี combo ที่หกไหมเนี่ย โอ้โหไม่มี โอ้โหดอกนี้ ห้า free spin ยิ้มยิ้มไป โอ้โห เอาว่า เค สวยๆกันเลย แม่ ผมเกือบจะถอดใจไปแล้วนะตอนช่วงสี่ร้อยนะ มับเขาให้ ฮึบ พลังพลูกันไปนะฮะ ฮึบ เยเคดอกนี้โอ้โหไม่สองร้อยเพลินเพลินและดอกนี้ยิ้มยิ้มแล้ว โอเค ยิ้มเลยยิ้มเลยแบบนี้ยิ้มเลย ยิ้มออกเลยจากทุนหนึ่งร้อยนะโอ้โห มาเลยเจ็ดร้อยกว่า โอเคนะผมว่าผมถอนดีกว่าดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวผมเก็บทุนไว้เล่นต่อในคลิปต่อๆไปนะฮะก็เดี๋ยวถอนไปหาอะไรกินก่อนนะ สำหรับใครที่อยากลองนะลิงก์ทักเข้าอยู่ทางด้านล่างนะฮะแล้วก็บอกว่ามาจากช่อง KingKong สล็อตนะเพื่อรับสิทธิพิเศษหรือโปรดีๆมากมายนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะไปแล้ว bye bye ปูนปูนนะไปแล้วแวบ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลากันไปก่อน ไปแล้ว บาย แหวบ
If our love is tragedy, why are you my remedy? If our love is sanity, why are you my clarity?